Yeah, yeah, lot too many fans on motherfucking street.
ロイ ド・ デストロイ ズ・ スビート。
I'm tryna run it up a check, stay away from beef. Every time I sip in cloud, sometimes I sip in leaf. Every day I'm chasing ton of butter, why you chasing bitch? เพราะว่าทุกวันกูหาแต่ตังค์กูไม่อยากสนใคร ให้ทำแบบเขากูคงไม่ทำเพราะมันมีถมไป กูอยากคงความเป็นตัวเองเพราะไม่อยากเหมือนใคร What is ninja ขาดความอบอุ่นต้องการความสนใจ ผมไม่ต้องการเธอเลยสักนิด you a asshole. Chasing my world about that bitch, you a bad hoe. When you walk around my crib, checking back home. If you wanna play with my stick, I been had though. ตอนนั้นพูดว่ารักแต่ลับหลังบอกว่าเกลียดกู ที่ตรงนี้พวกมึงไม่มีสิทธิ์จะเข้ามาเบียดกู ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแต่เวลาไม่แค่เปลี่ยนกู แยกไม่ออกมึงคนหรือเพชรเพราะว่ากูเห็นแต่เหลี่ยมฟู กูไม่ให้ค่ามึงเลยสักนิด bitch I don't even care ถ้าอยู่ข้างในสตู I got a stick bitch I don't even fear จะหาตัวกูนะมันคงยาก I'm like item แล้วเกมพวกกูไม่เล่นกันตั้งแต่เด็กเอาปืนมาเล่นแทน ผมไม่ใช่ของเล่นที่เธอสามารถจะเล่นได้แล้วของเล่นของเด็กผมไม่สามารถที่จะเป็นได้ ถ้าเธอกระเสือกงั้นพวกผมเหนือยิ่งกว่าเปรมชัยคงจะโดนผมลากเพราะผมไม่สนแล้วว่าเธอเป็นใคร เพราะว่าเธอเสร็จแล้วก็ทิ้ง hit your friend ต่อ เหมือนละครแต่นี่มันชีวิตจริง feel like เป็นต่อชิโทจึงมันติดใจมาเป็น ten call อยากจะโดนกูยิงกระสุนใส่ like a paintball ที่ผมไม่ได้รับสายให้แต่ถึงเงินมัน calling เธอบอกว่าเธอไม่ไหวหัวใจมันกำลัง falling กูโยนเธอทิ้งเหมือนกับลูกบาสพวกกู balling เข้าไปในหัวกูได้คะแนน up the scoring Married to the street that I don't even love bitches เธออยากจะแดกกูไปทั้งคำเหมือนกับบิสกิตเธออยากจะให้กูพูดให้ฟัง about my business I don't wanna talk no more I'm cooking in the kitchen สาระมึงไม่มี that wanna listen Pussy ninja you ain't keep it real กูเทคมึงไปที่อื่นเพียงแค่ไม่ถึงวัน I'm making rap money มากกูมาจากข้างถนนแต่คนเขาบอกว่ากูจะกลายเป็นที่หนึ่ง Yeah, lot too many fans on motherfucking street. I'm tryna run it up a check, stay away from beef. Every time I sip in cloud, sometimes I sip in leaf. Every day I'm chasing ton of butter, why you chasing bitch? เพราะว่าทุกวันกูหาแต่ตังค์กูไม่อยากสนใคร ให้ทำแบบเขากูคงไม่ทำเพราะมันมีถมไป กูอยากคงความเป็นตัวเองเพราะไม่อยากเหมือนใคร What is ninja ขาดความอบอุ่นต้องการความสนใจ ผมไม่ต้องการเธอเลยสักนิด you a asshole. Chasing my world about that bitch, you a bad hoe. When you walk around my crib, checking back home. If you wanna play with my stick, I been had though. ตอนนั้นพูดว่ารักแต่ลับหลังบอกว่าเกลียดกู ที่ตรงนี้พวกมึงไม่มีสิทธิ์จะเข้ามาเบียดกู ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแต่เวลาไม่แค่เปลี่ยนกู แยกไม่ออกมึงคนหรือเพชรเพราะว่ากูเห็นแต่เหลี่ยมฟู กูไม่ให้ค่ามึงเลยสักนิด bitch I don't even care ถ้าอยู่ข้างในสตู I got a stick bitch I don't even fear จะหาตัวกูนะมันคงยาก I'm like item แล้วเกมพวกกูไม่เล่นตั้งแต่เด็กเอาปืนมาเล่นแทน bitch.